นี่เลย สวยไหม
สวย สมเป็นนางแบบนะ
สมเป็นนางแบบจริงๆแล้วอากาศหนาวไงก็ต้องใส่โค้ทแบบนี้แล้วก็มี fur แบบนี้ถูกไหม
ถูกอากาศหนาวจะมาใส่แบบว่าชุดสั้นๆไม่ได้
อ่ะ แต่เธอรู้ไหมข้างในเขาใส่อะไรอยู่
ใส่อะไร
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะเซลฟี่กับลูฟด้วยชุดชั้นใน
ชุดชั้นใน
อ่ะฉันมีรูปด้วยเราไปดูรูปกันรูปนี้เลยคุณ
อุ้ย
คือเธอไปที่พิพิธภัณฑ์เนี้ยเธอใส่โค้ทแต่คือด้านในเธอไม่ได้ใส่เสื้อใส่แต่เสื้อในตัวนี้
เซ็กซี่ไปเปล่า ไม่มันคือเสื้อในจริงๆ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วอากาศมันไม่หนาวหรอ
หนาวดิ
เฮ้ยแล้วแบบหรือว่าเธอจะทำคอนเทนต์ตามแบบสไตล์เซ็กซี่ของเธอใช่ไหม
เป็นไปได้คือเธอตั้งใจว่าเธอจะไปแต่ละที่เนี่ยสวยๆงามๆเธอถ่ายเซ็กซี่เอาไว้สักรูปหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณนั้น
โอ้ย
โอ้โห
ค่อยถ่ายได้หรอเราไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้นะ
แล้วดูสิ สวดทรงสะบุกสะบึ้มเหลือเกิน
<laughs> มันเป็นแบบว่าคอนเซ็ปต์ของเธอ
เป็นคอนเซปต์ใช่
เธอหุ่นดีไงเป็นนางแบบ
พอฉันไปสืบนะนางแบบคนนี้แซ่เซียแซ่เซียซอโซซอโซแซ่เซีย
แซ่เซีย ซอโซ่
เป็นนางแบบคนดังบนโซเชียลไต้หวันค่ะแล้วก็คอยสร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์ตลอดแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้เธอก็ได้มีการถ่ายคลิปบาร์เทนเดอร์เขย่าค็อกเทลโดย
ที่เราเห็นกัน
ใช่โดยสวมแค่ผ้ากันเปื้อนตัวเดียวอ่ะเราก็มีคลิปอีกเดี๋ยวให้ดูก่อน
ที่แบบใช่ไหม
นี่เลย
好，手举高一点点。
โอ้โหเขย่าไปหมดทั้งตัวเลยคุณ
好，
ขอเบอร์นิดนึงนะคุณผู้ชมมัน
对，
อ๋อ
ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่
很好，手举高一点。
อร่อยเลย
ก็คือหนุ่มๆก็อยากจะแบบว่าชิมค็อกเทลของเธอเนาะ
ใช่ไม่รู้อยากจะชิมอะไรแต่ฉันว่าเมาอ่ะมีเมา
โอ้สาวสวยขนาดนี้นะ
ใช่แล้วเธอเนี่ยนะมีคนติดตามใน Instagram 900,000 กว่าคนเลย
เกือบล้านก็แสดงว่าดังมาก
ดังมาก